สำบายดีสวัสดีครับหวยลาวพัฒนาเลขเด็ดหวยลาวประจำงวดวันที่7กันยายนก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เรามาดูเลข
สนาตา
ด่วนสายด่วนจากลาวพัฒนานะครับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่7กันยายนครับ เลข3ตัวเน้นๆนะครับ709 237 942 447 193 เลข2ตัวเน้นๆเลยนะครับ37 42 09 70
สติ เอปติ
74
ไมหังมัต
93
เตมุนิ
31 19ครับขอทุกท่านโชคดีนะครับขอทุกท่านนั้นโชคดีมีชัยถูกผลหวยลาวพัฒนากันทุกงวดนะครับสาธุ
สังโฆปฏิทิโตไมหังปุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุโตจัทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคลาโนจวามเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโร